จนบ้านผมมาเจอปัญหาโควิดเมื่อสักเดือนก่อนก็คุยกันเขาบอกเขากลัวบอกไม่ต้องกลัวพี่ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยก็จน3วันที่ไม่ได้ไปนอนเขาบอกว่าพี่หนูอยู่คนเดียวได้แล้วนะหนูโอเคแล้ว
เอาจริงๆมันคือการบอกเลิกหรือเปล่าคะ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
รักแต่ต้องเลิก
เมื่อ2 ปีก่อนก็เจอน้องคนหนึ่งก็ได้คุยกันพอดีว่ารุ่นพี่ผมเนี่ยอยู่ออฟฟิศเดียวกับน้องเขาเห็นจากรูปก็เลยพี่ดิวกันได้ไหมครับอะไรเงี้ยเลยลองดิวกันดู
<chuckles> เลยดีลกันดูอ่ะค่ะ
อืม
ก็เลยมาคุยกันเขาก็บอกว่าพี่หนูเนี่ยมีครอบครัวมาแล้วนะแต่งงานอยู่ที่อิตาลีมาก่อนแล้วก็กลับมา3
ค่ะ
ปีเขาบอกอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วโอเคพอรู้แล้วไงต่อแต่หนูว่าก็ยังไม่พร้อมมีครอบครัวหรือมีลูกนะผมเลยเอางี้ละกันก็ลองคบกันดูก่อนเรื่องลูกก็ตัดไป ก็มีไปกินข้าวดูหนังบ้างตามมาแต่ว่าอาชีพผมมาคือค้าขายเรามีรูทีนที่จันทร์ถึงอาทิตย์นี่คือขายของทุกวันถ้าเกิดมีวันหยุดก็ถึงไปหากินข้าวกับเขาได้บ้างช่วงแรกที่คบกันเนี่ยผมก็เพิ่งเลิกกับภรรยามาเหมือนกันในช่วง3
อืม
เดือนก่อนไปเจอน้องเขาแต่ตอนนั้นผมก็ดีขึ้นกับภรรยาแล้วแหละหมายว่าอารมณ์ hurt มันก็หายไปพอสมควรแล้วก็จนมาเจอน้องเขาว่าระยะแรกคบกันก็โอเคครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็เอ๊ะกลางคืนพี่เหงาๆอยากไปหาได้ไหมก็เลยขอเขาไปที่บ้านเขาก็โอเคพี่ก็มาก็ไปไปมาก็คือผมก็ไปนอนบ้านเขายาวเลย2
ค่ะ
ปี จน
<chuckles> จากวันเหงาๆวันนั้นวันเดียว <chuckles> อยู่
ค่ะ
ก็คือก็เหมือนว่าผมก็ไปนอนกลางคืนแล้วก็ออกมาตี
ยาวค่ะ ค่ะ
3เพื่อกลับมาขายของในเช้ารุ่งขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยรูทีนผมจะเป็นอย่างนี้จนบ้านผมมาเจอปัญหาโควิดเมื่อสักเดือนก่อนก็คุยกันเขาบอกเขากลัวบอกไม่ต้องกลัวพี่ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยก็จน3วันที่ไม่ได้ไปนอนเขาบอกว่าพี่หนูอยู่คนเดียวได้แล้วนะหนูโอเคแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
หนูใช้ชีวิตมีความสุขอยากนอนเช้าๆบ้างอยากอะไรบ้างเราทัศนคติไม่ตรงกันแล้วก็อย่างนึงหนูไม่คิดเรื่องเซ็กแล้วนะอะไรเงี้ยคือผมยอมรับว่าไปก็ต้องมีบ้างแต่ว่าอาทิตย์นึงก็พอสมควรนะครับไม่ได้น้อยไม่ได้มากเขาก็บอกเขาก็ไม่คิดเรื่องนี้แล้วไม่อะไรแล้วพี่ไปหาคนที่
อืม ค่ะ
match กับพี่ดีกว่าทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องทัศนคติอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอึ้งเพราะหนึ่ง
อืม เอาจริงๆมันคือการบอกเลิกหรือเปล่าคะ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ห่างกันมาแค่3วันเนี่ยเหรอคะ
ในช่วงนั้นนะครับห่างกันที่ว่า3 วันเท่านั้นเองครับแต่ทั้งนั้นไม่มีลมฟ้าอากาศไม่ได้มีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้ง
นั่นน่ะสิแต่ก่อนก็ได้ยิน3วันจากนารีเป็นอื่นนะ
อันนี้เจอของจริงแล้ว
เจอของจริงเลย
ค่ะแล้วเราทำยังไงคะพอเขาบอกอย่างนั้น
ผมก็แบบอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะไม่เห็นมีลมฟ้าอากาศก็คุยวิดีโอคอลคุยกันเขาก็พูดอย่างที่ผมบอกพี่ย้อยพี่ฉอดว่าที่เราทัศนคติไม่ตรงกันนะไลฟ์สไตล์เราไม่
ค่ะ
match เซ็กเราหนูไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณเขาก็ให้เหตุผลตรงนี้มา
อืม ค่ะ
อืม
เขาแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องลูกพี่ไงพี่ก็ต้องมีพี่หาคนที่ match กับพี่ดีกว่าอะไรเงี้ย
สารพัดพูดเหตุผลมาเต็มเลย
อืม
อะฮะ
พอพ้นไป3 วันเนี่ยผมก็แบบโอเคโอเคก็เฟดไปได้4 วันผมก็ไม่ไหวเพราะหนึ่งผมไม่ได้ทำงานด้วยไงตอนนี้ผมโควิดร้านก็ปิด
ค่ะ
ก็เลยบอกอ่ะขอพี่คอหาไลน์หาหน่อยนะอะไรเงี้ยเขาก็ยังให้คอหาไลน์หาได้อยู่คุยไม่ได้คุยจีบแล้วก็คุยปกติคือเหมือนคนเคยเห็นด้วยกันทุกคืนเคยคุยกันทุกคืนมันไม่คุยแล้วมันเหมือนขาดนะครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งพอดีเพื่อนบอกให้มึงเอากุญแจกับคีย์การ์ดไปคืนเขาเถอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผมก็เลยหาช่องว่าเดี๋ยวพี่เอากุญแจคีย์การ์ดไปคืนให้นะก็เลยได้เข้าไปคุยที่บ้านอีกทีนึงก็เหมือนเดิมเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูอย่างนี้อย่างนี้นะพี่นะเราคงไปด้วยกันไม่ได้หนู
อืม
move on แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้มาก็จากกันมาแต่วันนั้นก็ยังคอหากันอยู่เพราะผมก็ไม่ไหวจริงๆจนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็ไลน์ไปเขาเริ่มตอบแข็งๆกลับมาแล้วพอคอหาเขาก็เริ่มแบบไม่คุยไม่รู้จะคุยแล้วทำหน้าแบบไม่คุยแล้วพี่
อืม
อืม
ก็เลยบอกโอเคโอเคงั้นพี่ก็ bye bye ก็ได้พี่ไม่กวนใจเธอละกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ก็นับจากวันหนึ่งวันนี้ก็6 วันจะ7 วันแล้วครับที่ไม่ได้คอหาไม่ได้ไลน์หากัน
อืม
อืม
แต่ว่าผมก็บอกเขาว่าอย่าบล็อกอะไรพี่นะทำอย่างนั้นประมาณอย่างเงี้ยครับครับ
ก็คงเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้คุณศักดิ์คือจะถามว่าเหตุผลคืออะไรก็คงจะเป็นอะไรก็ตามทีที่เรารักมากขึ้นทุกวันนะคะแต่เขารักเราน้อยลงทุกทีแหละ
อ่าครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าไอ้ตอนที่เราบอกว่าเอาวันนั้นเหงาๆไปแล้วก็อยู่กับเขามาถึง2ปีเนี่ยคำว่าทัศนคติไม่ตรงกันมักจะเป็นเหตุผลที่หลายคนมักจะใช้อยู่แล้วแหละแต่ทั้งหมดแล้วนอกเหนือจากทัศนคติไม่ตรงกันก็คือไม่รักกันมากพอจะเดินหน้าต่อและดูเหมือนเขายกทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เป็นเหตุผลว่าคุณศักดิ์ต้องยอมเลิกอ่ะ
ครับ ครับ
อือฮึ
เพราะมันมีทั้ง 1 2 3 4ข้อนั้นด้วยข้อนี้ด้วยข้อนู้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
คือบางทีเราอาจจะคิดว่าแบบเออก็อยู่กันดีๆแต่ถ้าอยู่ดีๆ
ค่ะ
อ่าครับ
มันจะไม่มีเรื่องนี้
อืม
อ่าใช่
ใช่ไหมคะคือมันต้องมีความไม่ดีอยู่แหละหลายคนมักจะชอบใช้คำว่าแบบเนี้ยคืออ้าวก็อยู่กันมาดีๆก็ไม่เห็นจะมีอะไรแต่เอา
ค่ะ
แต่ผมก็ดู
จริงๆมันต้องมีแหละ <chuckles>
จริงๆแล้วมันเหมือนกับความอยากได้กับความอยากให้ไม่ตรงกัน
ครับ
อืม
คุณศักดิ์อาจจะไม่ได้มีอะไรบกพร่องนะคะเอาพูดตรงๆสมมติว่าถ้าเรามองจริงๆว่าเราก็เต็มที่ทุกสิ่งในส่วนที่เป็นของเราแต่เพียงแต่ความรักมันเคลื่อนตัวค่ะบางทีมันไม่มีเหตุผลจริงๆนะมันมีแค่ความเบื่อทำงานโอ้ไม่ใช่แล้วอะ
ครับ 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 อืม อืม
ไม่เห็นตื่นเต้นในหัวใจเหมือนเดิมเลยคุณศักดิ์เชื่อไหมว่าความรักเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัยและอกหักได้ทุกวัยจริงๆมันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าในที่สุดแล้วข้างหน้าจะได้ร้องไห้หรือเปล่าส่วนใหญ่ที่เรารู้อะค่ะเมื่อวานดีวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
ครับ อืม อืม
ใช่ป่ะคะความรักเมื่อวานยังรักกันดีๆเฮ้ยวันนี้ก็ยังดีอยู่เลยอะพรุ่งนี้ไม่รู้ใครเปลี่ยน
ครับ ใช่ โอ้ ผม
ทุกความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นน่ะ
สิบ
<chuckles> มีจุดจบได้ทั้งนั้นค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สิบ
รักแต่ต้องเลิก